สำหรับนิ่งเฮียตอนสุดท้ายค่ะเป็นไงบ้างคะดูดูร่วมกับแฟนๆเลย พี่ซีกับนุนิวก่อนแล้วกันค่ะ
อืมก็ ดีใจครับ ดีใจที่ทุกคนมาดูกับพวกเราด้วยครับ แล้วก็ดูตั้งแต่ อี พี แรก อี พี พิเศษแรก แล้วก็ตอนสุดท้ายทุกคนก็ยังมาดูด้วย ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราชาวนิ่งเฮียนะครับ แล้ววันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็ ใจหายเหมือนกันครับ ไม่อยากให้จบ แต่ว่าก็ต้องจบ <laughs> ก็ต้อง ก็ถึงวันที่ต้องจบแล้วครับ แต่ว่ายังมี fan con อีก ใช่ ทุกคนก็ยังอยู่กับนิ่งเฮียได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับ
อืมพี่ซีใจหวิวไหมคะ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
ใจ ใจวิวไหม นิดนึงครับนิดนึงครับผมก็ แต่ก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ส่งนิ่งเฮียมาแบบว่าสุดฝั่งแล้วอะไรเงี้ยจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีตัวละครนี้แล้วเอ้ยมีสิมีตัวละครนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าส่งเข้ามาถึงฝั่งแล้วอยู่ในใจแล้วนะครับผมก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ดูกับทุกคนรู้สึกว่ามันเราชอบ
อยู่ในใจ อยู่ในใจ
feeling เวลาดูกับทุกคนมากอะไรเงี้ยเวลาทุกคน react หรือว่าส่งเสียงอะไรเงี้ยมันได้อรรถรสในการดูด้วยรู้สึก happy มากๆ
ก็คืออย่างวันนี้ก็คือจะเป็นฉากมาร่วมงานแต่งงานเรา
อ่ะพูด เออ
ใช่ประหนึ่งเหมือนทุกคนมานั่งแต่มันคืองานแต่งงานครับที่นี่ครับ
เออมาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างนี้เหรอคะ
อืม
ใช่ไหมคะซีกับ มาแฟนๆมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะอาจอาจจะจบแบบดราม่าก็ได้ใครไป
สกิ
เอ
รู้
มีภาคมีภาคสองจุดหนึ่งอีกเหรอพี่ซี
อ
ไม่มีแล้วไม่มี
จริงๆมันเป็นไงบ้างฉากที่ถ่ายทำไปเพราะเห็นมีพายุมีริมทะเลมีมีอุปสรรคยังไงบ้าง
ก็ทุกๆเรื่องก็มีอุปสรรคอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าหนูกับเฮียเหลียนจะผ่านมันไปได้ยังไง ใช่ วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วครับ
อุปสรรคทุกอย่างมันก็เหมือนการพิสูจน์แบบ ความรักซึ่งกันและกันครับผมว่าเราจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยกันยังไง
อ่ะผู้พูดต่อไปบ้างค่ะคู่ที่สองค่ะอ่า
ครับ
แม็กนัทค่ะ
ก็จริงๆ ตอนที่เราดู อี พี หนึ่งด้วยกันก็ดูกันที่นี่นะครับ แล้วก็ อี พี จบเราก็มาดูกันที่นี่เหมือนเดิม ก็ รู้สึกว่าเป็นเป็นน่าจะเป็น moment พิเศษนะทั้งอันน่าจะมีทั้งความสุขด้วย แล้วก็ ความเศร้าด้วยนะครับ ที่จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว แต่ก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ พวกเราจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับ ผมก็ไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดตลอดไปนะครับ
เพราะจริงๆก็คือเราส่งต่อให้คู่เขา
จริงๆเดี๋ยวก็จะ
อื
<laughs> เดี๋ยวก็จะไปเห็นเฮีย
ม
พี่นิว
เฮียเหลียนกับหนูเกื้อในในเรื่องเฮียแซมแซมไป
อาจจะมีแบบแซม
เออ
ยังไม่หายไปไหนแน่นอน
ใช่
ๆยังอยู่ครับยังอยู่
ยังเล่นซนกันอยู่ครับ
ใช่เพราะว่าต้องไปแบบว่าสั่งสอนเฮียอี้หน่อยครับผม ดื้อนักไง
อื
ตามชื่อเรื่อง
ม
อ่ะดื้อนะ spoil นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ ดื้อของเรา
ดื้อเฮียเหรอครับ
อืม
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็อยู่ในช่วงทบทวนบทครับผมแล้วก็เข้าตัวละคร เพราะว่าต้องต้องเปลี่ยน character ฮะทั้งทั้งเฮียอี้แล้วก็คนเดียวด้วยจากจากนิ่งเฮียไปเป็นดื้อเฮียครับต้องเปลี่ยน character ด้วยเปลี่ยนบุคลิกภาพเปลี่ยนทุกอย่างเลยฮะก็ก็จะช่วงนี้จะเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักพอสมควรครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
อืม อย่างคู่เราจะมีพูดมากขึ้นไหม
อะไรนะครับ
พูดมากขึ้นไหม
อ๋อพูดทั้งเรื่องแน่นอนครับอย่ารำคาญนะครับถ้าพูดมากครับ
คือ skill skill ฝีปาก
ครับผม
skill การพูดมันจะแบบมากขึ้นเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งขึ้น แต่ว่าอาจจะพูดแล้วได้ได้ได้บทมากขึ้น พูด Impact มากขึ้น แล้วก็พูดในแง่ของที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีต่อไม้ต่อกรกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่าจะทั้งเรื่องครับผม
คู่เรา
ครับ
สรุปว่ายังไงวันนั่นคือนอนแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหม อี พี สามอ่ะ
อ๋อ ก็จบที่นอนครับผม ไม่ได้ทำอะไรครับ
ใช่ก็ก็ตามนั้นแหละครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ดูเออเรียกว่า moment ที่ภูมิใจ ซึ่งตอนตอนที่เราถ่ายตอนนั้นก็รู้สึก happy และภูมิใจด้วยกับคู่สองคนนี้ครับ เพราะว่าในเรื่องพวกเราก็เป็นแก๊งเพื่อนด้วยกันครับก็เลยแบบมีความสุขที่เห็นเพื่อนแบบไปได้ดีครับ แบบ happy แบบ happy ครับ
มันจบที่นอนแล้วมันมีฝันต่อไหมครับแบบฝัน
เออ
ฝันดี
แต่ฝันดีครับรู้สึก happy ครับใช่ในในวันนั้นฮะ
มันดีแล้ว อี พี นี้ตื่นอีก
อาจจะละมงละเมอฮะต้องต้องรอดูตอนฝนตกอีกทีครับ ว่าเราจะมีแก้ปัญหาอะไรกันบ้างครับใช่ครับแต่วันนี้เราเราก็มาดู อี พี สุดท้ายพร้อมกันนะฮะซึ่งผมก็ยังจำความรู้สึกเอ่อตอนวันแรก ๆที่เรามามาสัมภาษณ์ตรงนี้ ซึ่งบรรยากาศก็แบบรู้สึกยังยังเหมือนเดิมฮะยังยังมีแบบนักข่าวสัมภาษณ์ต่างๆฮะก็รู้สึก happy และอบอุ่นเหมือนเดิมครับ หัวเราะเลยเนี่ย
เราคิดว่าแบบแล้วถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นยังไงเราก็เลยหัวเราะครับ
อ่ะพอจบซีรีส์ก็คือสานต่อนี่เลย
ครับ
จริงๆธีมมันเป็นยังไงทีมเนี่ยคอนเสิร์ตนี้
ธีมเป็น Cutie Pie Cutie Love ครับผมก็เหมือนการมอบความรักให้กับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนมอบความรักให้กับนิ่งเฮีย Cutie Pie เราก็เหมือนแสดงความรักกลับในการทำคอนเสิร์ตขึ้นมาครับผมใช่ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าสุดพิเศษแน่นอนครับผมอย่างที่พี่ออฟเคยทำคอนเสิร์ตได้มี feedback แบบทุกอย่างแบบจัดเต็มมากเวอร์แบบวาไรตี้มีครบทุกรสแน่นอนใช่และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของ Cutie Pie ที่ทำ fan con ด้วยกันนะครับ
กี่ชั่วโมงคะคอนเสิร์ตครั้งนี้
สิบแปดครับ
เลยเหรอ
ติดมา
ยาวไปครับยาวไป
ตาแฉะเลย
จริงๆในแต่ละคู่ช่วยดีไซน์ไหมว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนใน
จริงๆจริงๆเราก็มีแอบซุ่มซ้อมมาแล้วครับแอบคุยกันมาแล้วอาจจะมีโชว์พิเศษเพิ่มถ้าอยากโชว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าโชว์แต่ละอย่างเป็นยังไงครับผมแต่รับรองว่าอ่าแสงสีเสียง production เต็มแน่นอน ยิ่งกว่ายิ่งกว่าทุกคอนเสิร์ตที่ทำมา ยิ่งกว่าดูมันดิแลนด์หรือว่าซีมีโชว์หรือว่า Magic Day ทุกคนเลยครับใช่
จริงๆมันกดดันมาเพราะว่าเราก็ทำมาในทุกรูปแบบ
พูดปุ๊บกดดันเลยครับ <laughs> กดดันไหมกดดันแต่มันก็ท้าทายเนาะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้ว เหมือนแบบแต่ละคู่อะครับแต่ละคู่จะได้ทำอะไรในสิ่งที่บางคู่ที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยได้ลองทำอะครับก็จะมีเสนอกันไปบ้างกับทีมงานว่าแบบเออเราอยากอยากลองโชว์แบบนี้อยากลองโชว์แบบนี้ดู หรือว่าบางคู่ที่แบบเก่งในด้านใดอยู่แล้วไงครับก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกครับผมก็ได้มีการคุยกันแล้ววางกันแล้วครับผมก็ยังไงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแน่นอนครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนมันเตรียมตัวทันไหมคะ
ในในวันนั้นครับ ครับ
หนึ่งเดือน
ก็ช่วงนั้นเราก็จะลุยกันเต็มที่ฮะ
ใช่
น่าจะแบบหนักๆเลยครับ
น่าจะเริ่มช่วงมีนา
เพราะว่าได้คุยกันแล้วว่าต้องทำใจนะทุกคนทำใจไว้เลยนะ
ใช่ถ้าไม่ทัน
โชว์นี้ต้องเป็นโชว์ที่พิเศษที่สุดของเรา
ผมเนี่ยฟิตร่างกายรอแล้วครับ
ใช่
ถ้าไม่ทันก็จะทำเหมือนป๊อปปี้ฮะไม่รับงาน
ไม่ทันยังไงก็ต้องทัน
ตอนนี้
แอบ spoil แต่ละคู่ได้ไหมว่าแต่ละคู่ใส่ความเป็นอะไรไปในในแต่ละคู่บ้าง
อ่ะอย่างอ่ะอย่างพี่ซีกับนุนิวเพราะว่าเราก็ทำมาทุกอย่างแล้ว
อุ้ยไม่ทุกอย่างครับผม
ไม่ถูกครับ
มันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่เนี่ยนึกนึกออกเลยที่อยากจะเสนอก็เหมือนกันแต่เดี๋ยว
อ่าจดไว้จด
อ่าอ่า
<laughs> เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า มันมีหลายอย่างที่ยังไม่เคยทำ
อืมอันนี้คือต้องทำคู่กันมาหรือว่าต้องทำแยก
ใช่
หมดเลย
ก็มีทั้งเดี่ยวทั้งคู่อาจจะแบบไป featuring กับใครไหมตรงนี้บางทีก็อยากเต้นเหมือนกันอยากเท้าเป็นไฟเหมือนกัน
ได้เลย
ใช่คู่นี้เต้นเก่งไง
อยากเต้นบ้างครับ
ใช่ อยากบินไหมล่ะคู่นั้นนะ
นะ
อยาก
Angel Angel
อยากขึ้นยานครับ
มีคนบินไปแล้ว
อาจจะมี ยู เอฟ โอ นั่งนั่งนั่งแวด
แฟนๆคาดหวังกันเนาะ
นั่งนั่งเลยนะนั่งแวน
นั่งอาจจะได้นั่ง ยู เอฟ โอ แบบลอยอยู่ในฮอลล์อะไรเงี้ย
วนโอแล้วลอยวนไปใช่ไหม
ใช่ครับแต่อย่างเช่นพี่มาร์คอาจจะขี่ไดโนเสาร์ทะลุจอมาเลยอะไร
อ๋อ
พี่มาถามพี่มาบอกถามยัง
ว้าว ครับ
แม่กันนัดยังไง
พี่แม็กออกแล้ว
ครับ แม็กนัทก็ จะได้เห็นจะได้เห็นในด้านที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับอย่างอย่างแม็กบางทีอาจจะยัง ด้านใดที่ยังทำไม่แข็งหรือว่ายังไม่เก่งในด้านนี้ก็อาจจะอาจจะได้เห็นในด้านนั้นมากขึ้นครับหรือว่าอะไรที่ยังไม่เคยเห็นในโชว์กันก็จะได้เห็น อีกเพิ่มมากขึ้นครับผมก็จะเป็นเหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับโชว์นี้ก็จะเป็นโชว์ที่ทุกคนจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
อยากให้แต่ละคู่ขอบคุณแฟนๆที่เขาเชียร์จนมาถึง วันนี้เป็นตำนานแล้ว
เป็นตำนาน
ครับผม
The Legend ครับไป
ครับ ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเราชาว Cutie Pie ตั้งแต่วันแรกที่ on นะครับภาคปกติเมื่อปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้ Cutie Pie to You ภาคพิเศษ อี พี สุดท้าย on แล้วและกำลังจะมี Fan Meeting Concert เป็นของตัวเองแล้วครับครั้งแรกก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ support พวกเราแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้น เราก็ยังอยากมีทุกคนอยู่นะครับ <laughs> ใช่อยากให้ตัวละครทุกตัวหนูเกื้อเฮียเหลียนคนเดียวเฮียอี้สินเสมอแล้วก็เหนือแล้วก็ ตัวละครตัวอื่นอยู่ในใจของทุกคนไปแบบนี้ตลอดเลยครับหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนไปตลอดเลยครับ
เมื่อจะร้องไห้แล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ได้ร้องแน่
เศร้าเลย
หนู
อย่าเพิ่งสิ
คู่แมงนัดนะ
ครับ
ครับ
อ่ะคู่พี่แม็ก
ขอบคุณขอบคุณแฟน
ก็ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็จะไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรง support จากทุกๆคนนะครับผมก็จะเหมือนกับจะไม่มีพวกเราจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับผมก็ยังไงอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ทั้งวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตต่อๆไปด้วยนะครับ
ได้ครับ
แล้วผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกที่จัดที่นี่เลยก็ก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ส่งให้พวกเรานะครับทำให้พวกเราเติบโตมาจนถึงวันนี้นะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในอนาคตด้วย แล้วก็อย่าลืมมาแฟนคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับ
สุดท้ายให้เอาทูกันการอ่ากดบัตรเลยครับแฟนๆตั้งตารอในการกดบัตร
กดบัตรวันไหน
ใช่ครับกดบัตรวันที่อ่าสี่กุมภานะครับผมแล้วก็มาเจอกันวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับผมใช่มาดูกันเยอะนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับมาดูกันเยอะนะครับผมฝาก support พวกเราด้วยก็อยากขอบคุณเหมือนกันที่ทุกคนได้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับ Cutie Pie ทุกคนที่ทำให้พวกเรามีวันนี้นะครับผมก็ฝากไม้ต่อนะครับดื้อเฮียนะครับผมพี่เจตนะครับอนนท์นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ของดูมันดิในปีหน้าเอ้ยปีนี้อ่ะปีหน้าด้วยแล้วกัน แต่ปีนี้ก่อนครับผมก็มาดูกันเยอะนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยหนาว
Insert กล้องนี้หน่อยนะคะ Insert ดูดิดูหน่อย
Insert ซ้ายไปขวานะ
เสียงดังมากครับ
Insert ซ้ายไปขวานะ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ นิ่งนะ ไม่ต้องนิ่งนะ
นิ่งกันไว้นะเฮียอ่าเฮียนิ่งไว้นะอย่าขยับนะอ่าอ่าอ่าหน้าตึงไว้หน้าตึงไว้อ่าหน้าตึงมีความสุขหน้าตึงมีความสุขหน้าตึงมีความ